เมนูดีอร่อยวันนี้เราขอนำเสนอ เมนูข้าวไข่เจียวเคลค่ะ ส่วนผสมมีดังนี้ ก่อนอื่นเราจะหุงข้าวไว้ก่อนนะคะ จากนั้นนำไข่ไก่ที่เราเตรียมไว้มาตีผสมเข้ากับซีอิ๊วขาว ผงปรุงรส พริกไทย หอมหัวใหญ่ มะเขือเทศเชอรี่ และใบเคลที่ลวกไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นนำไปทอดได้เลย สำหรับใครที่จะทานแบบโปะข้าว เราแนะนำให้หั่นมะเขือเทศเป็นชิ้นๆแบบนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้านำมาห่อข้าว แนะนำให้หั่นส่วนผสมทุกอย่างให้เล็กลง แล้วแบ่งทอดสัก2รอบค่ะ เพื่อให้ไข่เจียวของเราไม่หนาไปและห่อได้ง่ายขึ้นค่ะ เท่านี้ก็พร้อมทานแล้วค่ะ